สวัสดีครับ อยู่กับ channel Vinnieiiz ครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Origin ครับผม วันนี้นะครับมีการประกาศโอดินคัพมาแล้วนะครับสำหรับซีซั่น2เนาะก็จะเป็นสิ่งที่หลายๆคนรอคอยนะครับ เพราะว่า เราก็จะได้เพชรกันแบบ อิ่มหมีพีมันนะครับ แต่ทีนี้นะครับการที่โอดินมาเนี่ยเราจะวิเคราะห์อะไรได้เพิ่มเติมก็คือว่าโอดินครั้งนี้นะครับ เจอกับไต้หวันหรือเปล่านะ เพราะว่าถ้าเกิดเจอกับไต้หวันเนี่ย ไต้หวันเขามีอาชีพโดแรมแล้วนะครับเขามีแมวแล้ว นะถ้าเกิดเราจะต้อง แข่งโอดินนะครับ โดยที่มีไต้หวันเนี่ย ผมว่า ในรอบที่เจอกันนะอย่างน้อยๆ ก็ต้องอัปเดตเอาโดแรมเข้ามาใช่ไหมเพื่อให้ ในเซิร์ฟ global เนาะมีอาชีพโดแรมนะครับ จะได้ไม่เสียเปรียบทีนี้เราไปดูเว็บที่เขาประกาศกันนะครับ ว่าโอดินจัดวันไหนนะ นี่นะครับผมเป็น เว็บไซต์นะ RO Global นะครับ ก็ มีประกาศอยู่นะครับว่าเราจะเริ่มแข่ง Guild League นะครับ เก็บคะแนนนะวันที่ 6 กุมภาถึง 13 เมษายนนะ ช่วงเนี้ยนะครับ น่าจะยังไม่ได้เพชรเนาะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะถ้าเกิดเพื่อนเพื่อน ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนจำได้ก็บอกมานะเผื่อผมจำผิด แล้วก็เขาจะเริ่มรอบ 32 ทีมเนี่ยวันที่ 16 เมษายนเนาะ นะครับ ซึ่งผมว่าเราจะน่าจะเริ่มได้เพชรตอนนี้เนาะ ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ย ตอนแรกๆเนี่ย ได้ตอนโอดินแรกนะแล้ว1,000เพชรต่อวันใช่ปะแล้วก็มาทอครับใช่ไหมเราได้ 2,000 เพชรนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะแล้วก็มาโอดินซีซั่น2เนี่ยเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ จะได้ 2,000 3,000 หรือเปล่านะครับ หรือว่า <laughs> กลับไปได้แค่1,000เดียวเนาะแต่ตอนนี้เพชรใช้เยอะมากเลยเพราะฉะนั้นอ่ะผมว่าตัวเกมมันน่าจะมีการแจกเพิ่มนะครับ แล้วก็ทีนี้เรามาดูนะครับว่าการแข่งเนี่ยนะครับเรา จะได้เจอไต้หวันไหมนะทำการอ่านนะครับตัว รายละเอียดเนาะเขาบอกว่ากติกาการแบ่งกลุ่มเนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้แบ่งออกเป็น4 division นะครับ อันเนี้ยเป็นการแข่งขันภายในเซิร์ฟแล้วก็แข่งขันข้ามเซิร์ฟนะครับคือ Guild League กับ Major League ซึ่งถ้าเป็นแค่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย นะครับมันจะเป็นแค่แข่งกันใน global เนาะเพราะผมไป search มาเนี่ยว่าไต้หวันเนี่ยมันเป็น เอเชียตะวันออกนะครับ น่าจะเป็นอาจจะเป็นเหนือแต่ไม่ใช่ใต้ หรือว่าเอเชียตะวันออกเฉยๆอะ ไม่แน่ใจ แต่ว่ามันไม่ใช่ใต้ มันไม่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูจากรายชื่อเซิร์ฟเวอร์แล้วเนี่ยก็ไม่มีไต้หวันด้วยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะไม่มีนะ ถ้าเกิดผมเข้าใจผิดอะไรก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับเผื่อจะเผยแพร่ข้อมูลผิด แต่คิดว่าไม่น่าพลาดนะ แล้วผมก็ทำการคุยไปหาเพจ ROO Global นะครับ มาแล้วนะครับ ซึ่งคำตอบที่ได้เนี่ย ซึ่งคำตอบที่ได้เนี่ยตอนแรกผมถามไปว่าแข่งโอดิน Global เนี่ยเจอไต้หวันไหมใช่ไหมแล้วผมก็ถามถึงว่ามันมีแข่ง Asian Championship ด้วยนะครับไปเจอตรงนั้นหรือเปล่าเพราะผมคิดว่าน่าจะไม่ได้เจอในโอดินแล้วเขาก็บอกว่าจะเจอทีมอะไรเนี่ยยัง ต้องเข้ารอบไปก่อนถึงจะรู้นะแอดมินตอบไม่ได้ผมก็เลยบอกว่าอ้าวอย่างนี้ถ้าเกิดไต้หวันเข้ารอบไปเนี่ยก็มีสิทธิ์มาเจอไต้หวันใช่ไหมนะครับเขาบอกว่าเข้ารอบมาเจอนะแต่ว่าข้อมูลเนี่ยต้องรออาจจะต้องรอทีมงานประกาศผมว่าอ้าวแปลกๆแล้วงงๆแล้ว ก็เลยถามอีกว่าผมเห็นประกาศในเว็บเนี่ยไม่มีชื่อเซิร์ฟเวอร์ของไต้หวันเลย เขาก็เลยบอกให้ติดตามข่าวสารทางเพจนะครับตอนนี้แอดมินเขาก็ไม่รู้สรุปก็คือไม่รู้นะ สรุปว่าจะมีไต้หวันไหมนะครับหรือว่าจะแข่งแค่ใน global นะครับ เขาก็บอกว่าสรุปเขายังไม่รู้นะครับต้องรอทีมงานประกาศอีกทีนึง นะแต่ว่าจากที่ผม ดูนะครับที่ผมเปิดให้ดูเนี่ยนะมันไม่มีเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนาะแล้วเขาก็ประกาศว่าการแบ่ง4 division นะครับ A B C D เนี่ย เป็นเซิร์ฟเวอร์ตามเนี้ยซึ่งบอกด้วยว่าเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะก็ไม่มีไต้หวันนะครับ แล้วเราไปดูที่เว็บกันอีกทีนะครับเว็บเนี่ยนะครับบอกว่ามีแข่งโอดินคัพนะครับ นะครับเดือน2ถึงเดือน5นะครับซึ่งก็ ตรงตามนี้เนาะแข่งถึงพฤษภานะครับ รอบชิงชนะเลิศเนี่ย คือวันที่4พฤษภานะครับ ตรงนี้นะโอดินคัพเนี่ยเขาก็เขียนไว้เนาะว่าเป็น C นะครับ C ก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ผมว่าน่าจะเป็นที่แน่นอนแล้วว่า น่าจะไม่ได้เจอไต้หวันนะ ซึ่งทำให้แมวเนี่ยผมว่ายังไม่เข้านะครับจนถึงพฤษภาเลย นะตรงเนี้ย ไม่น่าจะเข้าหรือมันอาจจะเข้าก็ได้นะครับแต่ว่าพูดยากนะซึ่งเขาคงไม่รีบอ่ะ ซึ่งเข้ามาเนี่ยมันก็อาจจะเข้าได้นะจะเป็นเข้าช่วงแบบช่วงเมษาช่วงพฤษภานะครับแล้วพอเรากลับมาดูวันที่อีกรอบนึงครับช่วงที่แข่งเนี่ย นะครับรอบ32ทีมเนี่ยมันจะเป็นกลางเดือนเมษาเนาะ ก็ถ้าจะเข้าเนี่ยผมว่าน่าจะเข้าตรง รอบ32ทีมไม่ก็รอบชิงรอบ4ทีมอะไรเงี้ยแต่ว่าความคิดผมว่ามันไม่น่าเข้าและแมวอ่ะผมว่ามันน่าจะเข้าหลังโอดินนะครับ ก็คือน่าจะไปเข้าพฤษภาเลย แล้วก็ ตรงนี้นะครับมันมีแข่ง พฤษภาเนี่ยถึงมิถุนายนนะครับ อาเซียนแชมเปี้ยนชิพนะครับซึ่งตรงเนี้ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นการแข่งที่เจอไต้หวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงพฤษภาคมเนี่ยแมวน่าจะเข้านะครับเราก็น่าจะได้เล่นแมวช่วงนั้นแล้วก็ไต้หวันเนี่ยไม่แน่ใจว่าตอนเมษาเนี่ยเขาอาจจะเซิร์ฟ test เนี่ยเขาจะมีพาลาดินมีชูล่ามาไหม นะแต่ผมว่าเขาน่าจะเข้าถ้าเขา test เสร็จแล้วอะไรเงี้ยนะเขาน่าจะต้องรอเข้าพร้อมกับ เซิร์ฟเวอร์เราเนาะเพราะฉะนั้นอะ เพื่อเขาต้องไม่เข้าก่อน หรือว่าถ้าเกิดเขาจะเข้าก่อนก็ต้องให้ จบ เอเชียนอาเซียนแชมเปี้ยนชิพไปก่อนนะก็คือเดือน6นะครับ ก็วันที่เรายังไม่รู้รายละเอียดเนาะอาจจะเป็น ต้นเดือน6กลางเดือน6อะไรอย่างงี้ก็ได้ที่แบบจบแล้วเนาะเพราะอย่างอันเนี้ยมันเขียนว่าเดือน5นะมันแข่งเสร็จวันที่4เดือน5เนาะมันก็คือต้นมากๆนะครับตรงเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นการแข่งที่เจอไต้หวันนะน่าจะเป็นอันนี้นะ ถ้าข้อมูลอะไรผิดพลาดก็ขอโทษด้วยนะอันนี้เป็นแบบ การคาดเดานะครับคาดเดานะ เผื่อแบบเพื่อนๆจะไป เล็งได้ว่าจะวางยังไงดีนะครับวางแผนการเล่นยังไงดีเพราะว่าตัวเกมนะมัน มาทำมาแบบนี้นะครับคือทรงแล้วแบบว่าน่าจะรออัปเดตยาวๆเลยคือ ผมอ่านนั่งอ่านอะไรแล้วเนี่ยนะน่าจะเหงานะครับคืออย่างตรงเนี้ยการแข่งขันข้ามเซิร์ฟเนี่ยเขาหมายถึงกับข้ามเซิร์ฟใน ของ global ไง ข้ามไปพอนนู้นพอนนี้นะครับ เนี่ยนะครับอีสลูดนะครับมอลล็อกแอนเฮลเนาะ ก็น่าจะยากนะครับ ช่วงนี้นะครับก็จะ เหงาๆกันหน่อยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับคือพอโอ้โหชุดผมก็คือหัวใจร้าวแล้วใช่ไหม <laughs> คือ ตอนนี้ก็รอนะคือเกมเนี่ยประกาศนะครับประกาศ iPad มาเนี่ยว่าแบบเซิร์ฟเวอร์คลาส3กำลังจะมาคือเซิร์ฟเวอร์คลาส3กำลังจะมา2รอบ3รอบแล้วก็มีเอารูปชูล่ามาขึ้นนะครับทำให้เราตื่นเต้นหัวใจกระชุ่มกระชวยแต่ว่าก็ไม่มานะครับ <laughs> ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะตอนนี้ก็ อยากรู้เพื่อนๆมีวิธีแก้เบื่อยังไงกันนะครับคอมเมนต์กันมานะว่าแบบ คือตอนนี้ย้ายอาชีพไปเรื่อยๆหรือว่าเล่นไปเปื่อยๆรอเป็นวันหรือว่าบางคนเลิกกันไปแล้วนะ ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับจะได้แบบรู้ว่าเพื่อนๆตอนนี้ยังไงกันหรือว่า ยังสนุกกันอยู่นะครับกับเกมตอนนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวผมเนี่ยก็เรื่อยๆนะตอนนี้คือเปื่อยๆแบบว่าเล่น quest เล่นอะไรครบๆไปวันๆนะครับบอกได้เลยว่าแบบมันเริ่มแบบเหงาอะมันแบบความหวังลิบหลี่นะครับอยากให้อัพ patch เร็วๆแล้วก็เอาอาชีพใหม่มาเร็วๆเนาะเพราะตอนนี้คือ อย่างการโอดินเข้ามานะ คือผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็ เพื่อนๆส่วนใหญ่ที่เล่นนะ จะไม่ได้ไปโอดินไง โอดินมันจะเป็นแบบมันมีแค่32กิลแล้วในเซิร์ฟอะมันก็อ่ะอย่างพร4ใช่ไหม มันก็อาจจะได้ไปสัก2กิลอะไรเงี้ยนะครับซึ่งผมก็น่าจะไม่ได้ไป คนส่วนใหญ่ก็คือไม่ได้ไปใช่ไหมก็อาจจะได้ดูแข่งอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้จะ บรรยากาศมันจะแบบน่าติดตามมาขนาดไหนเนาะถ้าเกิดเราไม่ได้มีส่วนร่วมด้วยอ่ะก็ต้องรอดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงอนาคต Ragnarok Origin นะครับอยากให้ทีมงานเนี่ยอัพอาชีพอัพ patch อะไรใหม่ๆเข้ามาเร็วๆนะเพราะว่า มันจะได้กันคนเบื่อเนาะเพราะว่าพอคนเลิกไปเยอะขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับผู้เล่นมันก็ เริ่มแบบเซ็งนะคือคนที่เล่นอยู่มันก็จะเหงาอะมันก็เซิร์ฟมันก็จะเหงาเหงาไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้คือมันเหงาจริงๆอะ อย่างเดี๋ยวตอนนี้ผมอยู่พร4ใช่ไหม เดี๋ยวผมเปิดบอสให้ดูไหม อ่ะดูดิอ่ะบอสโปลิงมี2ตี้ แมงทองมี2ตี้เดวิลลิงมี4ตี้ ออกมี4ตี้นะครับคือเมื่อก่อนมันไม่เคยเป็นอย่างนี้นะ มัน10ตี้ตลอดนะครับเดี๋ยวดูบอลล่างๆนะ คือมูแทนกับกังขาคงไม่ต้องดูอ่ะเพราะว่าคุณน่าจะเยอะเนี่ยอ่ะ นะครับ Clock Tower มี5ตี้นะครับ ไอ ตัวนี้ตีเยอะหน่อยนะครับไอตอมมี่นะครับ กาม8ตี้นะอันนี้จะมาหาประดับกันนะผมว่า อาจจะเยอะหน่อย เฮ้ยดาคนตีเยอะว่ะ บัดดี้ไนท์มี2ตี้นะครับ โอบารอนคนตีเยอะนะอาจจะอยากได้การ์ดกัน อ่ะ คีเมล่านะครับ3ตี้นะครับเนี่ยตีคนเดียวติด top รางวัลเต็มแล้วด้วย รถทอนตีคนเดียวรถทอนไปคนเดียว เอาดูอันนี้มี3ตี้ที่2ติด top ตีคนเดียว มันเป็นอย่างนี้ไปแล้วนะครับมันค่อนข้างเหงานะ ผมว่าก็อยากให้ ทีมงานทำการอัปเดตกันมาเร็วๆนะผมว่า มันก็มีคนจริงๆก็คือไม่อยากเลิกนะแต่ว่าตัวเกมบีบให้เลิก <laughs> ผมว่าผมยังไม่อยากผมก็ว่าผมจะยังไม่เลิกนะก็จะแบบรออาชีพใหม่ไปเรื่อยๆนะครับคาดหวังนะก็คอมเมนต์กันมานะครับว่าพูดคุยกัน ให้ เซิร์ฟเวอร์มีความหวังหน่อย <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เอาอัปเดตข่าวสารโอดินนะแล้วก็มารอดู วิเคราะห์กันนิดนึงนะว่าอาชีพแมวมันจะเข้าหรือเปล่านะผมว่ามันน่าจะไม่เข้าแล้วทรงเนี้ยเพราะว่าเราไม่ได้เจอไต้หวันนะ น่าจะไม่ได้เจอไต้หวันในโอดินอะต้องไปเจอใน Asian Championship นะครับคิดว่าอย่างนั้นโอเคก็ อ๋อแล้วก็อีกนิดนึงนะครับผม อีกนิดนึงสำหรับ ตรงเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้นะครับมีบอกว่าจะมีแข่งวาไคลี่ด้วยนะครับ คือช่วงเดือน7ถึงเดือน9นะคือแข่งนานมากเลยนะ3เดือน หรืออาจจะแข่งปลายเดือน9ถึง ปลายเดือน7ถึงต้นเดือน9เนาะ ส่วนวาฮาร่านี่ผมไม่รู้ว่าคือแข่งอะไรนะใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ไปแข่งช่วงเดือน9ถึงเดือน12เลยเนาะแล้วก็ ทอนะไปเป็นเดือน11ถึงเดือน12อีกรอบนึงนะครับก็สิ้นปีนะ สิ้นปี2014นะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม Ragnarok Origin นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะครับผมจะได้ไม่เหงา ก็แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเควันนี้ไปก่อนจริงๆแล้วบาย ครับเพิ่มเติมนิดนึงนะครับได้ข้อมูลมาแล้วก็อัดคลิปเสร็จไปแล้วนะครับแล้วก็ตัดเสร็จแล้วด้วยแล้ว ทีมงานผมยังไม่ได้ลงคลิปไงแล้วทีมงานพิมพ์มานะครับว่า จากที่ได้รับทราบมานะครับผมโอดินจะไม่มีเซิร์ฟไต้หวันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมว่าแมวไม่มาแล้วนะครับหรือว่าจะมา อาจจะมาแบบท้ายๆการแข่งขันก็ได้นะ แต่ว่ายากอ่ะ ผมว่าไม่มานะ ดูจากครั้งก่อนๆนะครับ แล้วก็ 16 ทีมที่ชนะในโอดินนะครับ จะได้ไปแข่งต่อนะครับ เจอกับไต้หวันเนาะ นั่นก็คือน่าจะเป็น Asian Championship เนาะ โอเคครับ